ภรรยารองภรรยาน้อยในพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แห่งราชสำนักฝรั่งเศส พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 กษัตริย์ผู้ปกครองฝรั่งเศสระหว่างปี 1643 ถึง 1715 หรือสุริยกษัตริย์ The Sun King ผู้ใช้พระราชอำนาจในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อันแข็งแกร่งและเป็นเอกภาพ จนเป็นต้นแบบแก่บรรดากษัตริย์ยุโรปให้ยึดถือปฏิบัติตาม พระองค์ยังมีชื่อเสียงโดดเด่นเรื่องการมีสตรีคนรักจำนวนมาก เพราะนอกจากมเหสีเอกอย่างพระราชินีมาเรียเทเรซา มาเรียเทเรซา แล้วยังทรงมีภรรยารองที่ถูกต้องตามกฎหมาย รวมถึงสนมลับอีกหลายคนตลอดอายุขัยอันยาวนานของพระองค์ พระราชนิยมเรื่องความรักของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 นั้นเป็นที่ทราบกันดีว่าทรงมีภรรยาน้อย Mistresses ที่มีชื่อเสียงหลายคนเช่นมาดามเดอมงเตสปองและดัชเชทอแห่งลาวาลิแย ซึ่งทั้งคู่ต่างให้กำเนิดทายาทที่ชอบด้วยกฎหมายแก่พระองค์หลายคนด้วยกัน หลังจากครองราชย์ตั้งแต่อายุเพียง 5 ขวบ การบริหารราชการแผ่นดินตกเป็นของพระนางแอนแห่งออสเตรีย Anne of Austria พระราชมารดาและเหล่าเสนาบดี เมื่อเจริญวัยขึ้นพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ขณะอายุ 15 ปีได้เป็นชายเต็มตัวโดยการจัดแจงของพระราชมารดา ทรงคัดเลือกนางสนองพระโอษฐ์ของพระนางเอง ซึ่งอายุราว 39-40 ปี ชื่อว่าแคทเธอรีนเบลเลีย แคทเธอรีน เบลเลีย หรือที่รู้จักกันนาม เคทตาเดียว One Eye Kate เป็นผู้มอบประสบการณ์ทางเพศครั้งแรกให้กษัตริย์หนุ่ม ต่อมาพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ทรงตกหลุมรักแรกสตรีแรกแย้มนางหนึ่ง นั่นคือมาเรียมันชินี มารี แมนซินี หลานสาวของมหาเสนาบดีคาร์ดินัลมาซาแรง คาร์ดินัลมาซาริน กษัตริย์หนุ่มให้ความสนพระทัยในตัวนางอย่างจริงจัง แต่ทั้งมาซาแรงและพระราชมารดาไม่เห็นดีด้วยกับการดองญาตินี้ เพราะพระนางแอนปรารถนาให้บุตรชายได้สมรสกับสตรีระดับเจ้าหญิงหรือเชื้อพระวงศ์สูงศักดิ์ของยุโรป การพบกันช่วงสั้นๆ ระหว่างพระเจ้าหลุยส์กับมาเรียมันชินีในวันที่ 22 มิถุนายน ปี 1659 จึงเป็นการพบกันครั้งสุดท้ายก่อนนางจะถูกเนรเทศไปจากราชสำนักฝรั่งเศส จากนั้นด้วยหลายๆ ปัจจัยและเหตุผลทางการเมือง ท้ายที่สุดพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ได้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงมาเรีย เทเรซา พระราชธิดาของกษัตริย์ฟิลิปที่ 4 แห่งสเปน พิธีสมรสจัดขึ้นวันที่ 9 มิถุนายน ปี 1660 ด้วยการสนับสนุนของพระราชมารดาและสนธิสัญญาพีเรนีส Treaty of the Pyrenees ที่ลงนามกันหลังสงครามฝรั่งเศสสเปน เพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างสองราชอาณาจักรและฟื้นฟูความสัมพันธ์หลังสงคราม โดยเฉพาะเมื่อพระนางแอนแห่งออสเตรียเป็นราชนิกูลในราชวงศ์ฮับบูร์ก แฮปส์บูร์ก ราชวงศ์เดียวกับที่ปกครองราชบัลลังก์สเปนอยู่ในขณะนั้น ปีถัดมาหลังงานอภิเษกสมรสหลุยส์เดอลาวาริแย หลุยส์เดอ แอลเอวันเลีย หรือดัชเชสแห่งลาวาลิแยได้กลายเป็นภรรยาน้อยคนแรกของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 นางได้อาศัยอยู่ในพระตำหนักตั้งแต่ปี 1661 ถึง 1674 และมอบทายาทสี่คนให้กษัตริย์แห่งฝรั่งเศส แต่รอดชีวิตสองคนโดยเป็นทายาทที่ชอบด้วยกฎหมาย ใช้นามสกุล บูบง ได้แก่มาเรียแอนเดอบูบง มารีแอนเดอบูบอน หรือที่รู้จักกันในชื่อมาเดมอยแยลเดอบลอยและหลุยส์คานอแห่งแวมองดัว หลุยส์ เคานต์ออฟเวอร์แมนดอย ภรรยาน้อยคนต่อมาคือมาดามเดอมงเตสปอง มาดามเดอมอนเตสแปน ผู้มีบทบาทอย่างสูงในราชสำนักนางเป็นที่ต้องพระทัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 เมื่อราวปี 1667 ในช่วงสงครามแห่งสิทธิพระราชมรดก War of Devolution ระหว่างฝรั่งเศสกับราชวงศ์ฮับบูร์ก ปีต่อมาเกิดงานบันเทิงหลวงอันยิ่งใหญ่ The Great Royal Entertainment ได้ถูกจัดขึ้นอย่างไม่เป็นทางการที่พระราชวังแวร์ซายเพื่อเฉลิมฉลองแก่นาง แม้มาดามเดอมงเตสปองจะมีคู่สมรสอยู่แล้วก่อนมาเป็นภรรยาน้อยของกษัตริย์แห่งฝรั่งเศส แต่ไม่นานหลังจากนั้นสถานะของนางในราชสำนักได้พุ่งทะยานอย่างน่าเหลือเชื่อ ทั้งได้ย้ายไปอยู่ในห้องนอน อพาร์ตเมนต์ในพระราชวังแวร์ซายระดับทรงเกียรติที่สุด และเป็นห้องที่เชื่อมกับห้องบรรทมของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 โดยตรง โดยเป็นห้องที่ประดับตกแต่งอย่างหรูหราปราณีตด้วยฝีมือของฟรองซัว ดอเบ ฟรังกอย ดีอเบ สถาปนิกมือฉมังของฝรั่งเศส ห้องนี้ยังมีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางกว่าห้องของพระราชินีอีกด้วย พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 มอบวังแคลกนี่ให้มาดามเดอมงเตสปองวังแห่งนี้จึงกลายเป็นนิวาสสถานที่นางให้กำเนิดลูกๆของพระเจ้าแผ่นดินฝรั่งเศสและเป็นทายาทโดยชอบด้วยกฎหมายทั้งหมดหกคน แต่น่าประหลาดทีเดียวที่ต่อมาเธอกลับถูกขับไล่ โดยมีตัวตั้งตัวตีเป็นภรรยาน้อยอีกคนชื่อ เดอฟงตอง เดอฟอนเทนส์ สาวงามวัย 20 ปีที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าหลุยส์เพียงช่วงสั้นๆเท่านั้น หลังการจากไปของมาดามเดอมงเตสปองแม่นมผู้ดูแลลูกๆของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 กับภรรยาน้อยคนอื่นๆ ชื่อว่าฟรองซัว ดอมีเน ฟรังกอย ดีอวิกเน่ หรือมาดามเดอแมงเตออนง มาดามเดอเมนเตนอน แม่ม่ายที่สามีเสียชีวิตได้กลายเป็นภรรยาน้อยคนต่อมาอย่างเป็นทางการในปี 1675 หลังจากสามารถพิชิตหัวใจพระเจ้าหลุยส์ด้วยความอ่อนหวานและเสน่ห์ของนางเอง ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากการสิ้นพระชนม์ของราชินีมาเรีย เทเรซาในปี 1683 มาดามเดอแมงเตออนงยังเข้าพิธีสมรสกับพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 ตุลาคมของปีเดียวกันนั้น โดยมีประจักษ์พยานคือลูวัว ลูวอย และเดอบงตอง เดอบอนเทม ขุนนางผู้ใกล้ชิด เนื่องจากสถานะอันต่ำต้อยของนาง เชื่อว่าพิธีดังกล่าวถูกจัดขึ้นอย่างลับๆ หรืออย่างน้อยก็ไม่เคยมีการประกาศอย่างเป็นทางการจากราชสำนักฝรั่งเศสเลยในเรื่องนี้ หากว่าด้วยชีวประวัติตั้งแต่แรกเกิดของมาดามเดอแมงเตออนงถือว่านางมีเส้นทางชีวิตที่ไม่ธรรมดา เพราะว่ากันว่านางเกิดในคุกก่อนได้กลายเป็นมิสเตรสเซสและภรรยาอันดับหนึ่งอีกคนของพระเจ้าหลุยที่ 14 ความพอพระทัยของกษัตริย์ฝรั่งเศสต่อแม่ม่ายผู้นี้อ้างอิงได้จากข้อความของเจ้าหญิงพาลาไทน์ Princess Palatine ภรรยาคนที่สองของฟิลิปที่หนึ่งดยุคแห่งออเลอง Philip I Duke of Orleans พระอนุชาในพระเจ้าหลุยที่ 14 นางกล่าวว่า ไม่ว่าครั้งใดชัดเจนว่ากษัตริย์ไม่เคยหลงใหลผู้หญิงคนไหนมากเหมือนที่มีต่อนาง เดอแมงเตออนง ค่อนข้างแปลกทีเดียวที่จะได้เห็นพวกเขาอยู่ด้วยกัน นอกจากภรรยาน้อยอย่างเป็นทางการที่ปรากฏชื่อ เป็นไปได้ว่าพระเจ้าหลุยที่ 14 ยังมีความสัมพันธ์กับสตรีคนอื่นๆ อีกหนึ่งในข่าวลือที่อื้อฉาวทั่วพระราชวังแวร์ซายคือความสัมพันธ์ชั้นชู้สาวของพระเจ้าหลุย กับน้องสะใภ้ของพระองค์เองนั่นคืออองเรียตอแอน เฮนเรียเต้แอน บุตรสาวคนเล็กของกษัตริย์ชาร์ลที่หนึ่งแห่งอังกฤษและภรรยาของดยุคฟิลิปที่หนึ่ง อาจกล่าวได้ว่าพระราชนิยมการมีภรรยาน้อยจำนวนมากของพระเจ้าหลุยที่ 14 ในยุคนั้นถือเป็นเรื่องปกติแม้จะไม่เหมาะสมในหลักทางศาสนา จนทำให้พระองค์มีปัญหากับศาสนจักรในบางโอกาส แต่ข้อจำกัดต่างๆ ถูกลบล้างด้วยพระราชอำนาจของกษัตริย์แห่งฝรั่งเศสและรสนิยมของชาวฝรั่งเศสเองที่ดูเหมือนจะนิยมชมชอบนิสัยเจ้าชู้ รวมถึงความคาดหวังให้กษัตริย์เป็นนักรักเพื่อแสดงถึงความเป็นชายและเชิดชูความยิ่งใหญ่ของบุรุษเพศ อย่างไรก็ตามในช่วงท้ายของรัชสมัยหรือหลังการสมรสกับมาดามเดอแมงเตออนงเป็นต้นมาด้วยความเป็นคาทอลิกผู้เคร่งครัดของนางเอง กับพระชนมายุที่มากขึ้นของพระเจ้าหลุยที่ 14 รวมถึงพระประสงค์ในการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับคริสตจักรคาทอลิกพระองค์ กษัตริย์ฝรั่งเศสพระองค์นี้จึงหยุดพฤติกรรมการมีภรรยาน้อยหรือความสัมพันธ์กับเหล่ามิสเตรสเซสในช่วงบั้นปลายพระชนมายุ